สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ่านเข้าเส้นกันเหมือนเคยนะคะ วันนี้หยิบเล่มนี้มาฝากค่ะ วิชาความสุขเขียนโดย Mr. Happy โคทาโร่ ฮิซุอินะคะ แปลโดยณัฐพงษ์ชัยวานิชผลค่ะ จากสำนักพิมพ์ Change Plus นะคะ ใครก็ตามค่ะที่กำลังค้นหาความสุขให้กับตัวเองนะคะ หรือรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่มีความสุขเลยแม้แต่น้อย ควรได้อ่านเล่มนี้ก่อนที่จะสรุปว่าตัวเองมีหรือไม่มีความสุขกันแน่ค่ะ เล่มนี้นะคะเต็มไปด้วยเนื้อหาที่เป็นหลักสูตรเร่งรัดที่ว่าด้วยวิชาความสุขค่ะ ที่ผู้อ่านเนี่ยต้องนำไปสอนตัวเองนะคะ โดยในเล่มเนี่ยเขาจะแบ่งเนื้อหาตามคาบวิชาซึ่งมีอยู่ด้วยกัน 7 คาบ 7 วิชานะคะ เริ่มตั้งแต่คาบแรกเลยค่ะ เป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะคะ ตามด้วยสังคมศึกษาคณิตศาสตร์ภาษาญี่ปุ่น ภาษาอังกฤษดนตรี แล้วก็งานประดิษฐ์ค่ะ โดยแต่ละคาบวิชาเนี่ยนะคะ เขาจะนำเสนอให้เราเห็นต้นเหตุแห่งความทุกข์แต่ละเรื่องค่ะ ผลลัพธ์ของความทุกข์ที่เกิดขึ้น และสุดท้ายเป็นวิธีการสร้างความสุขหรือเห็นคุณค่าของความสุขที่ตัวเองมีเนี่ยนะคะ ให้มากขึ้นผ่านมุมมองหลักสูตรวิชาต่างๆ นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวอย่างมุมมองที่สร้างความทุกข์ให้กับตัวเอง และวิธีการสร้างสุขที่ผู้เขียนเขานำเสนอเอาไว้ในเล่มกันนะคะ ข้อแรกค่ะการที่เราไม่มีความสุขกับสิ่งที่เป็นอยู่เนี่ย ผู้เขียนเขาบอกว่านั่นเป็นเพราะว่าเราเนี่ยสวมแว่นแห่งความทุกข์ค่ะ ก็เลยทำให้ไม่เคยเห็นคุณค่าสิ่งที่เรามีอยู่เลย การถอดแว่นแห่งความทุกข์ออกเนี่ยมันจะทำให้เรารู้นะคะว่าความสุขที่แท้จริงเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่เราจะเป็น ความสุขมันคือสิ่งที่มีอยู่ และความสุขคือสิ่งที่เราสัมผัสได้ค่ะ ข้อที่2ค่ะ สำหรับคนที่ไม่มีความสุขในชีวิตแต่งงานนะคะ เพราะมองเห็นแต่ข้อบกพร่องของอีกฝ่ายหนึ่งตลอดเวลานะคะ แต่ในความเป็นจริงแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยติติงเราเนี่ยมันจะช่วยผลักดันให้เราเนี่ยพัฒนาขึ้นได้อีกค่ะ และชีวิตคู่ที่จะมีความสุขได้นั้นนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้ขึ้นกับว่าคนสองคนเนี่ยเข้ากันได้ดีแค่ไหน แต่มันอยู่ที่ว่าทั้งสองฝ่ายเนี่ยก้าวข้ามข้อเสียของกันและกันได้ดีเพียงใดค่ะ ข้อที่3 เมื่อไหร่ที่เจอวิกฤตหรือเจอปัญหาเนี่ยนะคะ ให้เรามองหาสิ่งที่ดีที่สุดที่จะเกิดขึ้นได้จากความเลวร้ายนั้นค่ะ เพราะโดยธรรมชาติแล้วเนี่ยเมื่อทุกอย่างเนี่ยนะคะ มันมาถึงทางตันเนี่ยมันจะก่อให้เกิดการปฏิวัติที่ทำให้ได้สิ่งใหม่เกิดขึ้นมาเสมอค่ะ ข้อที่4 ความคิดที่ว่าถ้าไม่ประสบความสำเร็จก็จะไม่มีความสุขแท้จริงแล้วมันคือภาพลวงตาที่หลอกให้เราทุกข์ค่ะ แต่ความสุขที่แท้จริงในเรื่องนี้มันไม่ได้อยู่ที่ปลายทางนะคะ แต่มันอยู่ที่จุดเริ่มต้นต่างหากค่ะ และถ้าเราอิ่มเอมกับสิ่งที่เราได้รับหรือกำลังทำอยู่ในปัจจุบันเนี่ยนะคะ มันจะยิ่งทำให้สิ่งที่เราฝันเนี่ยเป็นจริงได้เร็วขึ้นมากเท่านั้นค่ะ ข้อที่ 5 การที่เรารู้ตัวว่าเรามีจุดบกพร่องในตัวเองมากมายเนี่ยนะคะ จนทำให้เกิดความทุกข์นะคะ ทุกข์ว่าเราไม่เก่งไม่ดีไม่มีอะไรเหมือนคนอื่นเนี่ย ขอให้มองว่าอย่างนี้ค่ะ มองว่ายิ่งเรามีจุดบกพร่องมากเท่าไหร่ เราก็ยิ่งมีโอกาสขยายขอบเขต connection ออกไปได้กว้างไกลมากขึ้นเท่านั้นค่ะ เพราะอะไร เพราะเราต้องไปขอยืมแรงคนอื่นนะคะ ขอความรู้ของคนอื่นมาเติมเต็ม จนเกิดเป็นวงกลมที่สวยงาม แล้วก็มีพื้นที่กว้างใหญ่มากขึ้นนั่นเองค่ะ ในเล่มนะคะเขายังมีภาพจำลองเหตุการณ์ความทุกข์ที่มาพร้อมกับการวิเคราะห์ต้นตอแห่งความทุกข์ แล้วก็การแก้ไขเพื่อทำให้เกิดความสุขอีกมากมายเลยทีเดียวค่ะ และด้วยความที่ผู้เขียนเล่มนี้นะคะเขาเป็นนักถอดรหัสความสุขค่ะ แล้วก็เป็นนักเขียนที่เขียนหนังสือขายดีในประเทศญี่ปุ่นนะคะ โดยเฉพาะหนังสือในแนวสร้างความสุขเนี่ยค่ะ ใครที่ได้อ่านหนังสือเล่มนี้รับรองได้เลยนะคะว่าคุณจะมีความสุขปิดประตูความทุกข์ได้ทุกประตูเลยทีเดียวค่ะ วันนี้หมดเวลาของอ่านเข้าเส้นแล้วต้องลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ